ทำอะไรกันอ่ะ ดูปลา เฮ้ยจะมากินปลาเลยเหรอ
ไปดูชั้นสูงกัน
นี่ไงวิวดู ไปแล้ว ไปแล้วเข้าห้องแล้วเหรอ มาแล้วนิวมาแล้ว นิวมาแล้ว เย้ย อุ่นเขาปล่อยแกะแล้ว อุ่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว แกะกินอาหารแล้วแกะเต็มเลยวิ่งเข้าไปในนู้นแล้ว แกะมาแล้วนู่นน่ะ
กังวลนะคะว่าสุนัขมาทำงาน
เอ้ยนิวเป็ดมาแล้ว
เข้าไปกรงแล้วปิดประตูหน่อย
เอ้ยนิวมาอีกแล้ว
ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้เขากันหน่อยค่ะ
มาเร็วเดินมา เฮ้ยเฮ้ย เอาเครียดนะ เดี๋ยวมันไปนะ มันไปฝั่งนู้นน่ะ จะบ้าแล้วมันกินได้ที่ไหนตัวนี้ ขี่รถเหรอ แม่จะยิงแล้วแม่จะเป็นฮอกอายแล้ว เอาบอลลูนนะ เอาบอลลูน แม่ยิงเอาบอลลูน เออแม่ยิงเอาบอลลูน
ยิงเอาบอลลูน
นิ้วปลาเต็มเลย อ่ะยืนยืนยืน เย้ยลง อ้างบาสแล้วโยนไม่เข้าอ้างบาส หนักกว่าเดิมอีก อะไรวะ เหลือไว้ทำไมลูกเดียว เก่งเลย เฮ้ยเกือบโดน ไอตัวนิ่งๆไม่ยิงให้ได้ก่อนนะตัวนิ่งๆไง ว่าโดนไหม เฮ้ย <laughs> นิ้วยิง เฮ้ยเกือบโดนนะ เฮ้ยเก่งว่ะนิ้วเก่ง เฮ้ย เออ เฮ้ยโห เฮ้ย เฮ้ย นิว แมนมาแมนมา แมนมา <laughs> นกโป่งแตกเลย